แฟลชแรงมากเลยอ่ะแสบตาอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมคะคุณ
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
หนังที่ไปดูกันมาเมื่อกี้สนุกดีเนาะ
ใช่ใช่ ชอบมากเลยนะเรื่องนี้สนุกมากๆเลย
อืมดีแล้วนี่ช็อปอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ซื้อครีมมาแหละคุณ
ครีมเครื่องสำอางอะไรมากมายเลย
ก็ฉันรู้สึกว่าช่วงเนี้ยนะหน้าฉันน่ะมีตีนกาขึ้นเริ่มมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ตามวัยไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็นสิคุณยังไงยังไงฉันก็ยังอยากเด็กอยากหน้าใสเหมือนสาวๆอ้อๆนะ
โอ้ ยเป็นงี้ก็โอเคแล้วแหละเป็นก็สมวัยเราแหม
คุณนี่ไม่ค่อยเฮ้ยคุณ เฮ้ยเนี่ยคุณดูดิ
อะไรอ่ะ
ร้านนี้ไงร้านถ่ายรูปนี่ไงที่ ที่เหมือนกับในหนังเรื่องก่อนที่ดูอะที่บอกว่าถ่ายรูปปุ๊บแล้วหน้าจะเด็กลงอะ
ในหนังย้อนวัยเหรอ
ใช่เฮ้ยตอนนั้นที่คุณยายถ่ายอะกลายเป็นเด็กอายุยี่สิบเลยนะคุณ
เฮ้ยมันก็หนังสนุกสนานหน้าตามันเหมือนเหมือนกันเฉย
เฮ้ย ฉันว่าเราต้องลองนะคุณเผื่อฉันถ่ายปุ๊บแล้วฉันกลายเป็นเด็กอายุสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
แหม มันมีจริงที่ไหนเรา
ก็ดีอะสิ
มันเป็นละครมันเป็นหนัง
คุณปาปาเข้าไปกันเถอะ
เฮ้ยไร้สาระเพ้อเจ้อ
คุณถ้าถ้าไม่เป็นจริงอย่างน้อยก็ได้รูปมาหนึ่งใบก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายเลย
แล้วถ้ามันเป็นอันตรายอะไรขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่หรอกไม่มีอันตรายหรอกถ่ายถ่ายเถอะเนาะถ่ายด้วยกัน
อืมไม่ไม่เอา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 
ถ่ายด้วยกันเถอะคุณนะนะคุณนะถ่ายเป็นเพื่อนฉันหน่อย นะ
ไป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 
ไปโอเคเข้าไปในร้านกันเถอะไป คุณฉันว่าบรรยากาศร้านแปลกๆนะเนี่ย
เออมัน
เก่าๆพี่ลึกพี่ลึกยังไงก็ไม่รู้
วังเวงวังเวง ช่างภาพมีไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วไม่มีใครสักคนเลยเหรอตรงเนี้ย อ้าวนั่นไง
คุณต้องการถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับผมจะถ่ายรูปครับ
คือ
คุณต้องการถ่ายแบบไหนคะ
คือฉันอยากถ่ายให้หน้าดูเด็กๆอะค่ะหน้าดูเด็กลงเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากถ่ายแบบให้ดูเด็กเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนฉันด้วยนะคะเขาก็จะถ่ายด้วยค่ะ
อืม
อ๋อโอเคได้ค่ะงั้นคุณถ่ายก่อนใช่ไหมคะ
แน่ใจนะ
คุณแน่ใจแล้วนะ
แน่ใจสิถ่ายให้เด็กลงอ่ะอ่ะ
ใครถ่ายก่อนนะ
คุณถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวฉันถ่ายตามโอเคปะ
ผมก่อนเลยเหรอ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ถ่ายทีละคนเหรอ
นั่งคนละเก้าอี้นะคะ
งั้นคุณถ่ายก่อนนะคะ
ผมเหรอครับ
โอเค
นั่งนี้เลยไหมครับพี่
ใช่เลยโอเคฉันถ่ายนะ หนึ่ง สองสาม โอ้ย แฟลชแรงมากเลยอ่ะไม่แสบตาอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมคะคุณ คุณคะคุณ คุณ ทำไมกลายเป็นเด็กตัวตัวแค่นี้ คุณคะนี่มันถ่ายหน้าเด็กเกินไปหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นฉันไม่ นี่เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันถ่ายรูปแล้วแล้วฉันหายไปไหนทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ตายแล้ว คุณโรเบิร์ตคุณโรเบิร์ตคะคุณคะคุณ ตายตายคุณโรเบิร์ตก็กลายเป็นเด็กน้อยส่วนฉัน <laughs> ฉันกลายเป็นวุ้นในท้องแม่เลยเหรอเนี่ย เนี่ยแหละนะที่เขาเตือนไว้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ กลายเป็นวุ้นกลายเป็นเด็กน้อยกันหมดแล้วเสียใจ และละครเรื่องนี้นะคะก็สอนให้รู้ว่าจงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และจงหาข้อมูลให้ดีก่อนทำอะไรลงไปไม่อย่างนั้นนะคะจะเหมือนคุณแอนนาคุณโรเบิร์ตที่เข้าไปในร้านถ่ายรูปและกลายเป็นเด็กและเป็นวุ้นแบบนี้ วันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกด subscribe พี่วิกน้าโอด้วยนะบ๊ายบาย